สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 โชคชะตาวาสนาของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้จะบอกการงานการเงินความรักและสุขภาพให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นที่การงานของชาวลัคนาและชาวราศีตุลก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะ ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ เป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่ง ท่านจะได้ รับความโชคดีจากการพูดคุยผลประโยชน์ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าต่างๆ ถ้าท่านคาดหวังเงินมักจะประสบความสำเร็จนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลเดือนนี้ท่านเป็นคนที่มีความสามารถที่หลากหลายพอสมควรค่ะ บางครั้งนะคะ ท่านจะได้แก้ไขปัญหาแบบปุบปับฉับพลัน และเมื่อแก้ไขปัญหาสำเร็จ ท่านจะได้รับข่าวดีจากการแก้ไขปัญหาค่ะ การงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น หลายท่านนะคะ จะได้รับผิดชอบทั้งงานประจำและงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะ มีทั้งงานแก้งานซ่อม มีทั้งงานใหม่ๆ มีทั้งงานที่ท่านไม่อยากทำเข้ามานะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด งานเหล่านี้เป็นงานที่ท่านสามารถทำได้ และท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ดีพอสมควร โดดเด่นด้านการแก้ไขปัญหา มีโชคลาภจากการติดต่อและการเดินทางนะคะ เป็นนักวางแผนที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ วาจาเด่นนะคะ สติปัญญาดี ไอเดียเป็นเลิศ ส่งผลให้การทำงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใช้คำว่างานราบรื่นขึ้นก็ได้ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่า ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่า คือพูดยังไงอ่ะ ท่านเป็นคนที่คิดยังไงพูดอย่างนั้น คิดเร็วทำเร็วด้วย นะคะ วาจานี่ก็โอ้โห พูดแต่ละคำนี่คนฟังนี่ก็น้อยอกน้อยใจเลยนะ ฉะนั้นท่านจะต้องระวังคำพูดและการตัดสินใจให้มากๆนะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องปฏิบัติก็คือว่าใจเย็นลง อย่าทำอะไรที่รวดเร็วมากนัก นะคะ แม้แต่ท่านจะพูดคุยอะไรกับใครก็ตาม ท่านจะต้องคิดให้ดีๆนะคะ ระวังคำพูดที่ไม่น่ารัก ท่านอาจจะหวังดีแหละ แต่ว่าบางครั้งอาจจะเผลอพูดคำพูดที่เสียดแทงหรือว่าทำร้ายจิตใจคนฟังก็ได้ ฉะนั้นคิดก่อนพูดทุกครั้ง และแม้แต่จะทำอะไรก็ตามนะคะ อย่ารวดเร็วมากนัก มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ หรือมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามา ผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาส หรือว่างานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบนะคะ เป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาและชาวราศีตุลค่ะ คาดหวังสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ท่านทำก็สามารถคาดหวังได้นะคะ อุปสรรคและปัญหามีตามปกติ เหมาะแก่การติดต่อสื่อสาร เหมาะแก่การพูดคุย เหมาะแก่การขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจ เหมาะแก่การ ยื่นเอกสารสำคัญสำคัญนะคะ หรือท่านใดที่ ค้าขาย ก็เหมาะแก่การ คือใช้คำว่า แนะนำให้ท่านนะคะจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะ จัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ ออกพบปะลูกค้า ออกบูธอยู่บ่อยๆ ที่ไหนมีงานออกบูธเลยค่ะ ท่านจะได้ออเดอร์เข้ามามากขึ้นนะคะ คือพูดง่ายๆออเดอร์จะได้มากกว่าปกติที่ท่านได้ หรือ ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ซึ่งเกิดจากความขยันของตัวท่านเองนะคะโดยภาพรวมการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ เหมาะแก่การติดต่อผู้คน เหมาะแก่การเดินทาง เหมาะแก่การยื่นเอกสารสำคัญนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงิน การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้โดดเด่นมากๆนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลเป็นช่วงที่ท่านนั้นเงินเข้ามาดี ใช้คำว่าเงินไหลมาเทมาก็ได้ หลายๆท่านนะคะ จะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง ท่านจะแก้ไขกับปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองสำเร็จ และมีโอกาสได้เงินที่ท่านนั้นไม่ได้คิด ไม่คิดไม่ฝันไม่ได้คาดหวังแต่ได้มานะคะ ได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบงงๆ ต่อมานะคะ หลายท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตค่ะ ถ้าท่านใดที่กำลังวางแผนที่จะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนะคะ เหมาะแก่การยื่นเอกสาร เรื่องเงินเงินทองทอง อาจจะเป็นการขอกู้ขอยืม หรือแม้แต่พูดคุยเรื่องผลประโยชน์ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องราวเหล่านี้ท่านจะทำสำเร็จนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดี บางท่านจะมีรายรับ จากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน การเงินโดดเด่นอย่าอยู่นิ่งๆนะคะ อยากได้เงินจากตรงไหนให้ท่านลงมือทำได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ การเงินค่อนข้างที่จะ คือใช้คำว่าหมุนเงินได้คล่องนะคะ แก้ไขกับปัญหาได้ไวมาก บางครั้งบางท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา รับให้คำปรึกษา ทนายผู้พิพากษาเดือนนี้ลูกค้าเยอะมากนะคะงานเข้ามาดีรายรับมากขึ้นด้วยนะคะท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น คือใช้คำว่ามีความสุขมากขึ้นไม่ค่อยจะอึดอัดเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ค่าใช้จ่ายของท่านบางท่านช่วงนี้จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำงานจะมีการนำเงินไปลงทุนหรือว่าอาจจะเป็นการต่อยอดธุรกิจนะคะหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนออกงานสังคมค่าใช้จ่ายบอกได้เลยว่าเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันท่านจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะถึงแม้ท่านจะเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงแล้วก็จะมีรายจ่ายหนักๆเพิ่มเข้ามาในช่วงเดือนนี้ใช้คำว่าหนักๆเลยนะเพราะหลายท่านจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นหมดเงินไปกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างหมดเงินไปกับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านน้องหมาน้องแมวหรือท่านจะหมดเงินไปกับการ ใช้จ่าย เดินทางท่องเที่ยวพบ พาครอบครัวนะคะทานอาหารนอกบ้านแต่โดยภาพรวมแล้วหมุนเงินได้คล่องมีโชคมีลาภค่ะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ความรักในคนโสดหากที่ผ่านมานะคะท่านกำลังคบหาดูใจหรือว่าพูดคุยกับใครอยู่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เรียกได้ว่าไว้ใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่โสดสนิทก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยนะคะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆนะในเรื่องสุขสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างมีความสุขนะคะเรื่องราวต่างๆที่ท่านเคยอึดอัดใจกับคู่ครองคนรักเดือนนี้ท่านจะสบายใจมากขึ้นในเรื่องของสุขภาพให้ท่านระมัดระวังความเครียดสะสมปวดคอบ่าไหล่ ซึ่งเกิดจากใช้ความคิดเยอะนะคะออกแรงมากออกแรงที่ทำงานที่ออกแรงเยอะๆฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของท่านให้ดีๆนะคะในช่วงเดือนนี้นะอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวนะคะและต่อมานะคะในเรื่องของ การทำบุญเดือนนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือใครช่วยเลยนะคะมากน้อยไม่เป็นไรหรือเดินทางไปไหนมาไหนเห็นคนลำบากเห็นสัตว์เลี้ยงลำบากยื่นมือเข้าไปช่วยเถอะค่ะแล้วท่านจะ ได้เจอกับคำว่าปาฏิหาริย์มีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นซึ่งเกิดจากการที่ท่านนั้นได้สร้างบุญกุศลในรูปแบบนี้นั่นเองนะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ